สวัสดีครับ Sales Development Channel กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เรามีไอเดียดีๆ และก็ประสบการณ์มาแชร์ให้กับทุกท่านได้ทราบ เพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดกับทีมงานฝ่ายขาย ฝ่ายการตลาดให้มีศักยภาพสูงขึ้นนะครับ ในครั้งที่แล้วเราพูดคุยกันถึงเรื่องเทคนิคการ feedback เพื่อให้ผู้ถูก feedback พัฒนาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ให้มีพฤติกรรมที่ดีขึ้น และก็ส่งผลดีต่อองค์กรนะครับ ในครั้งที่แล้วเราคุยกันถึง ห้า เทคนิคนะครับ ห้า เทคนิคที่ว่าก็คือ ข้อที่ หนึ่ง ผู้ feedback จะต้องมีความตั้งใจที่จะพัฒนาผู้ถูก feedback ให้มีการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้นครับ ไม่มีอารมณ์ขุ่นมัว แล้วไม่มีอคตินะครับ ข้อที่ สอง หาเวลาที่เหมาะสมครับ ไม่เร่งรัดจนเกินไปจนทำให้รู้สึกอึดอัด ข้อที่ สาม ครับ ผู้ feedback หรือหัวหน้างานเนี่ยจะต้องมีรายละเอียดและข้อเท็จจริงที่ถูกต้องนะครับ แม่นยำ และก็เป็นข้อเท็จจริง ข้อที่ สี่ ครับ ผู้ feedback เนี่ยจะต้องตั้งใจในการ feedback ในการรับฟังด้วยนะครับ สายตาต้องจดจ่อกับผู้ feedback ครับ และก็ผู้ถูก feedback เพื่อให้เรารู้ว่าเราเอาใจใส่เขาจริงๆ ข้อที่ ห้า ครับ คนเรามีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี อย่าลืม feedback ด้านที่ดีเขาด้วยนะครับ คราวนี้มาถึงในหัวข้อที่ หก ครับ ในการ feedback และการ feedback เนี่ยผู้ feedback หรือหัวหน้างานจะต้องบอกในข้อเท็จจริงในสิ่งที่เขาจำเป็นที่จะต้องพัฒนาต่อยอดให้มันดีขึ้นในพฤติกรรมที่เราคิดว่ามันไม่โอเค อ่าที่เช่นการที่ไม่เข้าตรวจเยี่ยมในลูกค้านะครับ ก็อาจจะบอกในข้อเท็จจริงว่ามีตารางงานที่เขาจะต้องตรวจเยี่ยมหรือเข้าไปพบปะลูกค้าเนี่ยทั้งหมด ห้า ครั้งใน หนึ่ง เดือนในปีเดือนที่ผ่านมา หรือใน สอง เดือนที่ผ่านมา ปรากฏว่าน้องเข้าไปเยี่ยมลูกค้าเพียงครั้งเดียว และก็ทำอย่างนี้ทั้งต่อต่อเนื่องกันทั้งสอง สองครั้ง สอง เดือนนะครับ ลูกค้าก็ได้แจ้งกลับมา และเมื่อตรวจสอบกับในระบบของ Salesforce ที่เขาจำเป็นที่จะต้องเช็คอิน เข้าไปในระบบเมื่อเขาไปพบกับลูกค้า แล้วก็ต้องกรอกข้อมูล เมื่อเข้าตรวจเยี่ยมลูกค้าแล้วเนี่ย ก็มีข้อมูลที่ตรงกัน ตรงนี้ไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงอันนี้ถูกต้องหรือไม่ ให้ทางผู้ถูก feedback หรือทางลูกน้องเนี่ยแจ้งแล้วก็ยืนยันกลับมา แล้วก็หลังจากนั้นก็แจ้งให้เห็นถึงผลเสียครับ ว่าผลเสียที่เกิดขึ้นจากกรณีนี้เนี่ยเกิดอะไรบ้าง เช่น ลูกค้าไม่สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ ทำให้สินค้าไม่มีวางในชั้นวาง และลูกค้าโทรมา complain พร้อมกับไปซื้อจากห้างอื่นๆ ในห้าง Modern Trade มาขายสินค้าเองนะครับ อันนี้คือผลที่ทำให้เกิดผลเสีย จากนั้นจึงฟังข้อเท็จจริงจากทางผู้ถูก feedback ครับ ว่าตรงข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นข้อเท็จจริงที่ถูกต้องหรือไม่อย่างไรครับ เทคนิคในข้อที่เจ็ดหรือขั้นตอนข้อที่เจ็ดนะครับ คราวนี้หลังจากที่เขายืนยันทวนสอบแล้วว่าข้อเท็จจริงที่เรามาแชร์ให้ฟังเนี่ย เอ่อ เป็นข้อเท็จจริงที่ถูกต้อง จากนั้นผู้ feedback ครับ สามารถสอบถามเขาได้ว่าเราสามารถพัฒนาหรือทำอย่างไรให้ดีขึ้นได้กับในข้อที่ต้องการพัฒนาส่วนนี้นะครับ จากผู้ถูก feedback ตัวน้องเองอาจจะมีปัญหาในช่วงเวลาดังกล่าว อาจจะแจ้งให้ทราบว่าเกิดจากปัญหาอะไร ซึ่งตัวน้องเองอาจจะแจ้งให้ทราบครับว่าในช่วงเวลาดังกล่าว เขาเกิดปัญหาอะไรบ้าง อาจจะเป็นปัญหาเพียงชั่วคราว ในช่วงเวลาสองเดือนอาจจะปรับปรุงแก้ไขได้ ด้วยวิธีการที่เขาคิดว่าน่าจะทำให้ได้ดีขึ้น หรือถ้าหากเขาไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเอง หัวหน้างานหรือผู้ feedback อาจจะแนะนำหรือให้ไอเดียเขาไกด์เขาว่าวิธีการอันนี้สามารถใช้ได้ ไม่ทราบว่าเราเห็นด้วยไหม เราพร้อมที่จะทำตามหรือไม่ หรือว่าเรามีไอเดียอื่นๆที่พอที่จะประยุกต์นำมาใช้ได้บ้าง เทคนิคในข้อที่แปดนะครับ หลังจากนำเสนอและก็รับฟังแล้วว่า เอ่อ ปัญหาเกิดจากอะไร ในตัวผู้ถูก feedback หรือตัวลูกน้องเอง มีไอเดียอย่างไรบ้างที่จะแก้ไขปัญหานี้นะครับ ในขณะที่หัวหน้างานหรือผู้ feedback เองเนี่ย มีไอเดียอะไรยังไงบ้างสำหรับปัญหานี้ หลังจากนั้นในข้อที่แปดครับ ทั้งสองฝ่ายมาร่วมคิดกันสิว่าวิธีการไหนที่จะเหมาะสม และก็ทำให้การพัฒนาเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่น และก็มีผลที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ โดยการเอ่อตกลงร่วมกันทั้งสองฝ่าย แล้วก็ค้นหาวิธีการที่เหมาะสมในการพัฒนาตรงจุดนี้ครับ เทคนิคในข้อที่เก้าครับ คราวนี้หลังจากรู้แล้วว่าเราจะต้องใช้วิธีการไหน กำหนดแผนครับ ข้อที่เก้าคือกำหนดแผนงานที่ชัดเจนว่าช่วงเวลาของการพัฒนาคือช่วงเวลาที่เท่าไหร่ แล้วก็มีขั้นตอนประมาณไหนบ้าง มีวิธีการประมาณไหนบ้าง เพื่อให้ได้เกิดการอัปเดตครับ ว่าหลังจากพัฒนาแล้วผลของมันดีขึ้นมากน้อยเพียงไร สมมุติว่าเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าไปตรวจเยี่ยมลูกค้า จากเดิมเข้าไปเหลือแค่เดือนละครั้ง เพราะน้องบอกว่ามีงานเยอะเหลือเกินที่ถูกมอบหมายมา แถมทำให้ต้องไปดูแลลูกค้าอื่นอีก เมื่อค้นหาวิธีการ เช่น โอเค งั้นเราปรับลดจากแผน ห้า วันมาเป็น สาม วันไหม เพราะหนูได้รับการมอบหมายงานที่เพิ่มขึ้นนะครับ เขาไม่รับรู้เลยว่าเนื้องานเนี่ยทำให้เราไม่สามารถไปตรวจเยี่ยมลูกค้าได้ งั้นเราปรับให้มันเหมาะสม อย่างน้อยก็ต้องสัก สาม วันต่อเดือนละกัน คราวนี้มาดูกันสิว่าเดือนถัดมาในเดือนหนึ่ง เดือนสอง ถัดมาแล้วเนี่ย การเข้าไปตรวจเยี่ยมเป็นยังไงบ้าง หากน้องเข้าไปเข้าไปตรวจเยี่ยมได้ครบตามที่วางแผนไว้ที่ สาม ครั้ง แถมงานที่เขาได้รับมอบหมายมาพิเศษ จากเหนือนอกเหนือจากงานปัจจุบันแล้วเนี่ยเขาก็ยังทำได้ดี อย่าลืมนะครับ ชื่นชมเขาด้วย แล้วก็อัปเดตให้เขาฟังว่าน้องสามารถทำได้ตามแผนงานที่เราคุยกันในครั้งที่ผ่านมาจากการ feedback ครั้งที่แล้ว พี่ขอชื่นชมเรานะ แล้วก็ก็ต้องขอขอบคุณเราด้วยที่เราช่วยงานกับบริษัทเพิ่มมากขึ้นสำหรับลูกค้ารายอื่น แถมขณะเดียวกันหนูก็พัฒนาต่อยอดสำหรับลูกค้ารายนี้ให้ดียิ่งขึ้นอีกไปด้วย ต้องขอขอบคุณเขาด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เทคนิคทั้ง เก้า ข้อนี้จะทำให้การ feedback เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและราบรื่น ทำให้ทั้งตัวผู้ถูก feedback เอง รู้สึกดี พร้อมที่จะพัฒนาด้วยตัวเขาเองครับ ไม่ถูกบังคับ ไม่ถูกคำสั่ง อันนี้จะทำให้เกิดการพัฒนาศักยภาพ หรือพัฒนาพฤติกรรม ให้ดียิ่งขึ้นดีกว่าเดิม ง่ายยิ่งกว่าการถูกสั่ง หรือการถูกลงโทษนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน Sales Development Channel มาพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ